ไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงอาหารเว้ยทุกคน คือเราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะแพ้อาหารเยอะขนาดเนี้ยนึกออกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก็ อย่างอาหารที่เขาตรวจได้อะก็จะตรวจได้ 20 อย่างเหมือนกันนี่แหละก็ใช้วิธีเดียวกันเนาะ ในชุดคิดนี้มีทั้งหมดก็จะมีไข่ขาวไข่แดง นมวัวมีแป้งสาลีมีข้าวมีงา ถั่วเหลืองถั่วลิสงถั่วเฮเซลนัทมี เนื้อวัวแบบสุกเนาะแล้วก็มีเนื้อหมูแบบสุก มีเนื้อไก่มี shellfish ก็เป็นพวก สัตว์มีกระดองพวก กุ้งปูอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ปลาบางชนิดเนาะแล้วก็มี fish มีปลาแบบ ปลาเนื้อปลาผสมก็ไม่รู้ว่ามีปลาอะไรบ้างเนาะแล้วก็มีปู แล้วก็มี ปูแบบ crab อ่ะแล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นปูกระดองแข็งพวกปูทะเลอะไรเงี้ยแล้วก็มี shrimp กับ prawn ก็คือกุ้งที่เรากินกันทั่วไปที่บ้านเราอ่ะ แล้วก็ มี lobster มี blue crab อันนี้ไปลองแปลดูมันคือบอกว่าเป็นปูม้า แล้วก็มีช็อกโกแลต มีกลูตาเมตก็น่าจะเป็นผงชูรสไหมแล้วก็มี CCD marker ซึ่ง ไอตัว CCD marker อ่ะมันเหมือนเป็นตัวที่บอกว่า มันสามารถเกิด cross reactivity หมายถึงว่าการที่แพ้อย่างหนึ่งมันสามารถเหนี่ยวนำให้แพ้อย่างหนึ่งได้ด้วยอะไรประมาณนี้คือถ้าคุณแพ้อันนี้คุณมีโอกาสที่จะแพ้อันนี้ด้วยนึกออกไหม อารมณ์ประมาณนั้น ถ้าพูดถึงเรื่องแพ้อาหารน่ะ หลักๆอ่ะเราคิดไว้เลยว่าเราอาจจะแพ้นมเพราะว่า เราจะถ่ายท้องทุกครั้งหลังดื่มนมนึกออกไหม เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยโอกาสที่เราจะแพ้นม มันก็เป็นไปได้สูงที่เราคิดไว้มันก็มีแค่ประมาณเนี้ยที่เราอยากรู้ว่าเราแพ้นมหรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่มันก็มีพี่ที่ทำงานเดิมอยู่คนหนึ่งที่เขาดื่มนมวัวปกติไม่ได้เนาะเหมือนเขาไม่สามารถที่จะย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมได้ ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น intolerance ประมาณเนี้ยอย่างหนึ่งก็คือ ร่างกายไม่สามารถที่จะทนต่อสภาพนั้นได้ประมาณนั้นอย่างเช่น กินนมปกติไม่ได้เพราะย่อยแลคโตสในนมไม่ได้เนาะมันก็มีนมทดแทนเป็นพวกแลคโตสฟรีอะไรเงี้ย หรือ อย่างเช่น citric intolerance ก็คือทนกรดไม่ได้ กินพวกผลไม้ที่เป็นกรดเยอะๆ กินพวกน้ำส้มสายชู กินอะไรเงี้ย ก็จะทำให้อาจจะมีคลื่นไส้ มีถ่ายท้องอะไรแบบเนี้ย แล้วมาดูสิ่งที่เราแพ้ ผลก็คือ เราแพ้แป้งสาลี อยู่ที่คลาส 3 เนาะ วัดได้ 7.47 ซึ่งแป้งสาลีเป็นองค์ประกอบหลักของเบเกอรี่ทั้งหลายแหละ ซึ่งเป็นอาหารที่เราชอบมาก ชอบกินเค้ก ชอบกินขนมปัง ชอบ โอ้ยเป็นเศร้าอ่ะ เป็นเศร้าฟังแล้วเป็นอึ้ง <laughs> คือแบบอย่างวะแพ้แป้งสาลีอ่ะ เป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คิดไว้นึกออกปะ คือมันผิดไปจากที่คิดไว้เลยอ่ะ 100% เลยอ่ะ แบบกลับด้านอย่างนี้เลย นมไม่แพ้ ไข่แดงไข่ขาวไม่แพ้ นมไม่แพ้เนาะ แป้งสาลี อันต่อไป เราแพ้ข้าว คลาส 3 วัดได้ 14.42 หนักกว่าแพ้แป้งสาลีอีก คือค่าเป็น2เท่าของแป้งสาลี แต่ยังอยู่ในคลาสเดียวกันนึกออกไหม แล้วข้าวอ่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ข้าวจริงๆ ข้าวที่กินกันอยู่ทุกวันนี่แหละ เนาะ ก็ตอบได้เลย อย่างแป้งสาลีอาการบ่งชี้ก็คือ ตอนที่ยังไม่รู้ผลเนาะ กินขนมกินเค้กอะไรเงี้ย จะรู้สึกว่าเป็นกรดไหลย้อน ตอนแรกคิดว่าแค่อาจจะย่อยกลูเตนในแป้งไม่ได้ เฉยๆ ไม่ได้แพ้ คิดแค่ว่าย่อยไม่ได้อะไรประมาณนั้น ก็ยังดันทุรังกินต่อไป ส่วนข้าวนั้นก็เป็นสิ่งที่กินทุกวันอยู่แล้วนึกออกไหม แต่ว่าหลังๆอ่ะจะสังเกตว่าเวลากินข้าวอ่ะ หลังกินข้าวจะน้ำลายเหนียว จะมีเหมือนมีเสมหะ มีเหนียวๆในคออะไรเงี้ย จะต้องแบบกระแอม เป็นประจำประมาณนั้น แล้วก็อันต่อไปก็คืองา ซึ่งอยู่ที่คลาส 4 วัดได้ 17.5 ก็คือชอบมากเหมือนกัน <laughs> ชอบขนาดไปซื้อผงงามาชงดื่มอ่ะ คิดดู เราชอบกลิ่นงาคั่ว เรารู้สึกว่ามันหอม นึกออกไหม นมถั่วเหลืองก็ใส่งาแล้วก็โอเค เรากินได้อะไรประมาณนี้ ช่วงที่รู้สึกว่าตัวเองแพ้นมถั่วเหลืองอ่ะ เอ้ย แพ้นมอ่ะ นมวัวเนาะ ก็ไปหาซื้อนมอย่างอื่นมากิน อย่างเช่นนมถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้ นมถั่วพิทาชิโอ อะไรเงี้ย กินแบบนั้นแทนนมวัว ประมาณนั้น อันต่อมาก็มี Soybean คืออะไรวะ ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองอยู่ที่คลาส2วัดได้ 1.04 แพ้ถั่วเหลือง ซึ่งถั่วเหลืองเป็นองค์ประกอบหลักของการทำซอสต่างๆนะจ๊ะ โดยอาหารไทยโดยส่วนใหญ่อย่างขั้นต่ำๆเลยต้องมีซอสหอยนางรม กับซีอิ๊วขาวเป็นหลัก ชีวิตเศร้า ถ้ากินถั่วเหลืองไม่ได้คือเป็นเศร้าเด้อ เศร้ามากเลยนะ เพราะว่าใส่แทบจะในทุกอย่างโดยเฉพาะของผัด หลังๆมาเจอแกงที่ใส่ด้วยอะ ก็คือไม่มีโอกาสที่จะซื้ออะไรข้างนอกบ้านกินได้อะนึกออกไหม อันต่อไปก็คือถั่วลิสงอยู่ที่คลาส3วัดได้ 6.48 เนาะ Hazelnut อยู่ที่คลาส2วัดได้ 2.73 เนื้อสัตว์ไม่แพ้เลย หมูเนื้อไก่กินได้ เป็นคลาส0หมดเลย จนมาถึง shellfish ก็คือพวกกุ้งเนาะ พวกสัตว์มีเปลือกทั้งหลาย ก็หลังๆมากินเนื้อได้นะ แต่กินเปลือกไม่ได้ <laughs> ก็คือถ้าจะกินกุ้งก็ต้องปอกเปลือกประมาณนั้น ใครกินกุ้งทั้งเปลือกถามจริง อยู่ที่คลาส1ยังเบาๆอยู่ วัดได้ 0.5 เป๊ะเนาะ 0.35 เป๊ะเป๊ะ เพราะว่าค่ามันควรจะอยู่ที่น้อยกว่า 0.35 นะ แล้วก็ crab ก็คือไอ้ปูเปลือกแข็งอะเนาะ อยู่ที่คลาส3 วัดได้ 7.47 ซึ่งปูก็รู้อยู่แล้ว ก็อาจจะมีแอบกินบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย พอแบบให้หายอยาก แต่ก็ไม่ได้กินบ่อยอยู่แล้ว เป็นคนไม่ค่อยชอบกินปู ชอบกินกุ้ง หอยนางรม อุ้ยชอบมาก อี shellfish เนี่ยก็นับหอยนางรมอยู่ในนั้นด้วยนะ แล้วก็ Zumo ย้ายที่นอน ก็จะแบบว่าสะออนหมานิดนึง สะออนรู้จักไหม โอเค เราจะแก้ข่าว shellfish นิดนึง มันก็คือเป็นกลุ่มพวกสัตว์มีเปลือกเนาะ ก็จะเป็นกลุ่มพวกหอยเป็นหลัก ก็จะมีพวก หอยอะ มอลลัส เนาะ ก็อย่างเช่นพวกหอยตลับ หอยแมงภู่ หอยนางรม scallop มันคือหอยอะไรวะ นึกชื่อไม่ออก นึกชื่อไม่ออกทำไมอยู่ดีฉันถึงลืม scallop ไปได้เนาะก็เป็นหอยชนิดหนึ่งอะ คนไทยเรียกว่าอะไรนะหอยเชลล์หอยเชลล์ แล้วก็พวกปลาหมึก อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่กุ้งอย่างที่หลอกลวงนะจ๊ะ โอเค โอเค ไปค้นมาแล้ว เข้าใจตรงกันแล้วนะ ทีนี้ ปลาเราไม่แพ้ เรากินปลาได้นะ แล้วก็ มาจนถึง ตระกูลกุ้งเนาะ ก็จะเป็นกุ้งทั้งแบบเป็น shrimp เป็น prawn ก็คือพวกกุ้งตัวเล็กๆที่เรากินเนี่ยแหละ กุ้งทะเลทั่วไป หรือกุ้งแม่น้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ lobster อันนี้ก็ไม่แพ้ เป็นคลาสศูนย์ เพราะฉะนั้นที่เราบอกว่า เราแพ้กุ้งก็คือที่จริงเราไม่ได้แพ้กุ้งนะจ๊ะ เราไม่ได้แพ้เนื้อกุ้ง ก็คือถ้ากินเนื้อมันเรากินได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็น ส่วนหัว ส่วนแบบ ส่วนมันที่อยู่ในหัวกุ้งเนาะไหม แล้วก็ส่วนที่เป็น เปลือกอ่ะ ก็อย่างเช่น เคยไปซื้อ มัดผมตอนนี้ก็ได้ ขอมัดผมก่อน เคยไปซื้อขนมคางกุ้ง ของไอ้ที่ขายใน C1 อ่ะ เมื่อก่อนมันขายใน C1 เนาะ เดี๋ยวนี้มันขายทั่วไปในห้างแล้ว ประมาณนั้น อย่างนั้นน่ะกินไม่ได้ แพ้ แต่ถ้าเป็นเนื้อกินได้ เนื้อที่ไม่ติดเปลือก เพราะฉะนั้น ถ้าใครจะให้เรากินกุ้งฝอย ก็ต้องปอกกุ้งมาให้เราด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ ปูม้าไม่แพ้ อยู่ที่เลเวล1เนาะ Blue Crab อยู่ที่เลเวล1วัดได้ 0.35 พอดีเป๊ะ เนาะ แล้วก็ ช็อกโกแลตกับกลูตาเมตเราไม่แพ้ กินผงชูรสได้ ก็น่าจะอยู่รอดได้อยู่ อาหารที่ไม่ใส่ผงชูรสที่มีขายข้างนอกบ้าน ไม่สามารถตอบได้ เนาะ แล้วก็ CDC เอาไม่ใช่ CDC CCD CCD marker อยู่ที่คลาส 4 มันคือ 38.5 เนาะ อันนี้เหมือนเป็นตัวที่เอาไว้บอกว่าถ้าเราแพ้อย่างหนึ่งเราก็มีโอกาสที่จะไปลิงก์ไปแพ้อีกอย่างหนึ่งที่เราบอกไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะ ประมาณนั้น เนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเราแพ้อะไรอะ เราก็ไม่ได้เชื่อเลยซะทีเดียวนะ เพราะว่าจากการที่เราไปอ่านอะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการทดสอบด้วย Skin Prick Test หรือจะเป็นการทดสอบด้วย Specific IgE อะ มันมีความคลาดเคลื่อนได้ทั้งคู่ ก็คือไม่สามารถที่จะฟันธงได้ชัดเจนว่าแพ้หรือไม่แพ้ จนกว่าคนคนนั้นน่ะจะทดสอบต่อสิ่งนั้น ว่าตัวเองแพ้หรือไม่แพ้นึกออกไหม อย่างบางคนน่ะ ผล skin เป็นผลบวกก็คือแพ้ใช่ไหม แต่พอไปกินแล้วอ่ะก็ไม่ได้แพ้อะไรแบบเนี้ย คือมันเป็น false positive หรือเป็น false negative ก็ได้ ในทั้งสองวิธีเนาะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ยืนยันที่ดีที่สุดก็คือเจ้าตัวนั่นแหละเป็นคนยืนยันเอง ซึ่งเราก็ถามคุณหมอว่าอ่ะแล้วอย่างอื่นล่ะ อย่างอื่นที่มันไม่มีใน test อย่างเช่น ดอกไม้อะไรเงี้ย อย่างเช่นแมลงอย่างเงี้ย มันไม่มีใน test แล้วแบบนี้คือยังไงอะไรเงี้ย หมอเขาก็บอกว่าถ้าคนไข้ สัมผัสแล้วแพ้ กินแล้วแพ้ มีอาการแพ้ มันก็คือแพ้นั่นแหละ สุดท้ายแล้วเราเนี่ยแหละที่จะเป็นคนตอบว่าเราแพ้หรือไม่แพ้อะไร โอเคไหม ทีเนี้ยด้วยความที่เราแบบแพ้หลายอย่างไง แล้วเราก็ จำไม่ไหว มันเริ่มจากตรงพวกนี้ก่อนใช่ไหม เราก็เลยทำสมุดบันทึกของเรา ก็คือเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งมันจะมีประโยชน์หรือเปล่า <laughs> เนาะ ก็เป็นประวัติภูมิแพ้แล้วก็ใส่ชื่อ ใส่เบอร์โทรฉุกเฉิน <laughs> คือจริงจังถึงขั้นนั้นเนาะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ ใส่ไปว่าเราแพ้อะไร เนี่ย อย่าง ไรฝุ่นคลาส5ไรฝุ่นคลาส5ที่ว่านี้เนี่ย ไอ้ mix one เนี่ย มันคืออะไรอะไรเงี้ย มันก็เป็นชื่อไรฝุ่นเนาะ มีสายพันธุ์ European กับ อเมริกัน ประมาณนั้น อาการเป็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็จะเขียนไว้ว่า อันนี้ส่วนใหญ่ก็คือ ประมาณเนี้ย แล้วก็จะทำเป็นสมุดบันทึกไว้ ก็คืออันนี้เป็นผลที่ ได้มาจากหมอ ได้มาจากผลตรวจเนาะ ว่าคาร์ดอะไรคาร์ดอะไรอะไรเงี้ย เราก็จะจดไว้ในนี้ เสร็จแล้วเราก็ อ๋อ ประมาณนี้ โอ้ นี่มีเขียน อ๋อ intolerance เนาะ ประมาณนี้ เราก็จะจดไว้ แล้วเราก็จะมีแบ่งหน้าที่แบบว่า กินได้ นะ ของที่กินได้มีอะไรบ้าง แล้วก็ของที่กินไม่ได้มีอะไรบ้าง ก็จะจดไว้ในนี้ ประมาณนี้